มาทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นอากาลินะทุกคน ผมคิดว่าผมเล่นไปแล้วนะ <laughs> หลังจากที่เรามีคลิปอากาลิแค่คลิปเดียวครับทุกคนก็คือคลิป Star Guardian เนาะ วันนี้ก็มา Star Guardian เหมือนเดิมแต่มาในสีชมพูนะครับ ผมคิดว่าผมเล่นเป็นละ มั่นเลย ผมมั่นเลย เราเจอเฮเมอร์ดิงนะ ไม่รู้ว่าจะยากแค่ไหน โอ้บน เราเรียนอยู่นี้วะ ยากอยู่นะ เออแต่อยู่นี้ยังไม่ตาย แต่เกือบตาย น่าจะ แอบยากนิดนึงกับเฮเมอร์ดิง เรื่องระยะ ผมรู้สึกว่าผมเล่นแบบเล่นอากาลิจริงจังขึ้นอะ แบบแต่เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ตอนนี้ต้องมาดูว่าจะยังไง เจอเฮเมอร์ดิงอะ ก็ต้องเคลียร์อย่างเงี้ยมันนะ อืม งั้นเราจะโดน poke ตลอดไป แบบนี้ อืม ต้องเคลียร์ไปด้วย เพื่อสารว่าน่าจะเล่นได้มากกว่านี้ รีบเคลียร์กัน ประมาณนี้ เดี๋ยวจริงมันก็เล่นได้แหละ แต่เรา damage เยอะเยอะมาก เดี๋ยว คือมันเกินไปอ่ะเอาไง อืม มาป่วนป่าเพื่อนฉันดีนัก ก็เตรียมติดไปเลย เขาเวิร์นนะค่อนข้างเวิร์นเลย แต่ก็ <laughs> อยู่อยู่ในป่าอีกลินมาสักพักหนึ่งแล้วอะ จริงเราเล่นได้เว้ย แต่เดี๋ยวเคลียร์อันนี้มันนะ ต้องเคลียร์ ป้อมมันก่อน นี่เบอร์ดิงอะ เขาชนะระยะเราอยู่แล้วไง อืม อืม อืมเขาหกแล้ว เราต้องลองหกบ้าง โอ้โหแล้วป้อมสนั่นเกินอะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเขาประมาทนิดนึง ซึ่งเราสามารถทำอะไรได้ได้นะ ประมาณนี้ เราออกเซิร์ฟเลยแล้วกัน น่าจะลวงได้นะ ครับโอเค ยากละ ประมาณเนี้ย เราทำได้เว้ยจริงๆอ่ะ บนค่อนข้างยาก โอเค สเวต บนค่อนข้างยากเลยแหละ แบบค่อนข้างยากเลย เดี๋ยวไปล่างกัน เหมือนแจ็คเขาจะเล่นด้านในอ่ะ รู้สึกได้อะนะ เขาน่าจะยอมปล่อยอะไรง่ายๆนี่ไงว่าละ
Double kill.
ประมาณนี้ ว่าแล้วเขาแจ็คเขามาต้องไม่ยอมปล่อยอะไรง่ายๆแน่นอน เพิ่งมาช่วยล่างนะเพื่อน เรายังไปไม่ถึงอะ เยอะด้วยตรงนั้นอะ บนน่าจะแบบลำบากนะ มากด้วย คือไม่ใช่อะไรฝั่งนู้นมีสามนะ ฝั่งนู้นมีสามอะ ไม่สามารถจริง เพราะว่าแบบดาเลียอยู่แถวนั้นด้วย โยเนะก็เล่นตรงนั้นไม่ได้ ค่อนข้างยากเลย อืม
Down.
โอเค สโนว์มอลเรื่อยๆเลยอะ <laughs> ไฟยาวมากเมื่อกี้ อย่างนี้ แล้วก็สิ่งนี้เลย สโมเดอร์รอเลดเกม โยเนสู้บนยาก โอเค น่าจะโดนลุมแล้วเราอะหลังจากเนี้ย คิดว่านะ เท่าที่รู้สึกได้รู้สึกว่าหลังจากเนี้ยเราน่าจะโดนเล็งละ ข้างหัวเราฉ่ำเกินอะ เห็นแจ็คละ เฮ้ยแต่ล่างได้อยู่นะ แฟดก่อนไม่งั้นตายแน่ๆถ้าไม่แฟดอะ ลืมไปมันมีป้อมใหญ่ของมันอยู่อะ เฮเบอร์ดิงอะ โอเค ล่างเริ่มได้ล่างเริ่มได้ล่างเริ่มมาโอ้โหเราสิบศูนย์แล้ววะ สิบศูนย์แล้วทุกคน รักษาสกอร์แวะ เฮ้ยด้านล่างรัวๆเลยวะด้านล่างกำลังมาวะ ว่าทำไมรู้สึกไอพิวจัง โอ้ ไม่นะเรียนล่าง ไม่นะเรียนบนด้วย ไม่ผ่านละทำอะไรดี จริงต้องไปช่วยบนนะเนี่ย แต่แต่แต่ล่างก็ต้องเอามังกรวะ งั้นดันแล้วกันเพื่อนน่าจะได้อยู่ เฮเบอร์เฮเบอร์เขาอยู่ล่างเราดันดีกว่า โอเคแลกกันน้ำบน ได้เลยนะ มีโล่เหรอมีโล่เหรอ มีโล่เซอร์ลาปเหรอก็เตรียมติดไปเลย แต่ถ้าสโมเดอร์เกิดอะไม่มีปัญหาหรอกนะคิดว่าเพราะว่าตัวละคร scale late game อย่างสโมเดอร์คือถ้าเกิดต้นเกมได้คือเซตเกมก็คือจะน่ากลัวมากอะ หายไปเลยอะ แบบหายไปเลยอะ บนเล่นยากว่ะเราต้องไปช่วยหน่อยละอ้าว ชนะแล้วทุกคน สิบห้าศูนย์ คือความเลิศเลยอะคือเขาก็แพ้เลยเขาแบบไม่เล่นละ โหดเกินพี่ผมไม่เล่นละผมไม่เล่นกับพี่ละอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเราชอบมากเลยอะเกมนะ <laughs> รู้สึกรู้สึกเท่อะทุกคนรู้สึกแบบ หล่อเท่อะตอนนี้ให้ใครดีอ่ะให้ป่าแล้วกันให้อีฟให้อีฟ เพราะว่าเล่นแต่เล่นล่างก็ฉ่ำเล่นล่างก็ฉ่ำสมมติเดอร์ไพ่อะไรเงี้ยฉ่ำเล่นบนคือสู้ยากนิดนึงเพราะว่าเป็นดาเลียสอะเข้าใจตัวละครมันแบบ get อยู่เนาะว่ามันยังไง ในเมทเราก็อันนี้แค่ยี่สิบนาทีทุกคนมันก็แบบประมาณนี้ มันเสร็จ โอเคนะรู้สึกว่าแบบตัวเองเล่นเล่นอากาลีขึ้นมากอะช่วงหลังๆที่เล่นมา สุดยอดไปเลย โอ้ my god เอ็ม วี พี เลยอะดิ โห
Remember, darling, don't look for me. I'm just a story you've been told. So let's pretend a little longer. And when we're gone, oh, everything goes on.